ใกล้ๆโอ้ยสวัสดีเลยวันนี้โอ้ยสวัสดีเลยวันนี้ โอ้ยสวยมากเลยวันนี้สวัสดีสวยมากเลย
สวัสดีค่ะ แนะนำตัวนะคะ ชื่อเปงนะคะ ทีมงานอยู่ร้านผลิตดีไซน์สนามหลวง2นะคะ วันนี้เราจะมาจัดเรซินให้ดูนะคะ งบประมาณที่800 บาท อันนี้คือเรซินค่ะ อัดโฟมเรียบร้อยพร้อมจัดนะคะ อันนี้กุหลาบคลาสสิกนะคะ two-tone สีน้ำตาลนะคะ สีครีมค่ะ อันนี้ peony นะคะ สีโอรสค่ะ อันนี้กุหลาบเบอร์รี่สีทองนะคะ ส่วนอันนี้ มัมไฮเดรนเยียค่ะ อันนี้คือเราจะอยู่ในงบ800 บาทนะคะ โทนสี เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าจะสวยแค่ไหน ช่อแรกนะคะ เริ่มต้นที่ peony ก่อนค่ะ เลย โทนนี้นะคะเป็นสีที่แบบฮิตมาก เพราะมันดูแพง800ไม่แพงนะคะ แค่ดูแพงเฉยๆไม่แพง นะคะ เราขึ้น peony ก่อนนะคะ เหมือนจะใหญ่กว่าแจกัน แต่ก็สวยสวยสวย นี่นะคะ เราปักก่อนนะคะ3มุมนะคะ นี่เห็นไหมคะ นี่นะคะ นี่ ค่ะ นี่เราปักอีกมุมนึงแล้วนะคะ นี่ เราขึ้นต้นด้วย peony ก่อนนะคะ ต่อด้วย กุหลาบ two-tone นะคะ สี จะสีทองก็ทองจะสีน้ำตาลก็สีน้ำตาลนะคะ แล้วแต่ เราเห็นนะคะ ว่าเป็นสีอะไร
ยังไงเนี่ย แล้วแต่เราจะเห็น พูดให้
ก็แล้วว่าเราจะเห็นว่ามันเป็นสีอะไร บางคนก็นะ มองเฉดสีไม่เหมือนกัน นี่นะคะ เราก็ขึ้นให้ครบทุกมุมนะคะ อันนี้คือมุมแรก นี่นะคะ สลับสีกันนะคะ สีเข้มสีอ่อน พอด้านบนเสร็จแล้วนะคะ เราก็ ลงด้านล่างค่ะ นี่นะคะ ด้านล่าง ด้านล่างนะคะ
อีกสักครู่ที่คูลฟาเรนไฮต์
นะคะ ได้รอบแล้วเนาะ อุ้ย จะล้ม
พัฒนามาจากแบรนด์ของ
เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ
แรกและแบรนด์เดียวที่ทุกคนมั่นใจ
คุณครับป๊อปมีอะไรจะบอก
ฮัลโหลค่ะ
เวลาที่คุณร้อน ผมพร้อมจะทำให้คุณเย็น เวลาคุณไม่อยู่
จ้าจ้า
ผมพร้อมจะ auto save ประหยัดพลังงานให้
เดี๋ยวไปให้ค่ะค่ะ
เวลาคุณไปไหนนานๆผมจะ auto off
จานไปคืนแล้ว คืนไปแล้ว
เวลาคุณกลับมาผมจะ
ค่ะคืนไปแล้วค่ะ
auto on ให้คุณเย็น
ค่ะ ค่ะค่ะ
ได้อีกครั้ง เชื่อใจผมนะครับ เครื่องปรับอากาศ Mitsubishi Electric Mr. Clean Eco Eye Inverter เย็นฉลาดประหยัดมากกว่าด้วย
แล้วก็ต่อด้วยกุหลาบเบอร์รี่นะคะ สีทอง
Eco Eye Sensor และฟังก์ชันอีกมากมายเพื่อความสบายของคุณ
นี่นะคะ สีทองจะทำให้ดูหรู มากนะคะ
ไคลมากองทุนหุ้นกรีนเพื่อ Clean Air เน้นลงทุนธุรกิจที่เติบโตและได้ประโยชน์จากการแก้ปัญหาสภาพอากาศ เช่นพลังงานสะอาดนวัตกรรมเกษตร
ไปดูคุณนะคะ
และการจัดการน้ำผ่านกองทุนต่างประเทศที่มุ่งสร้างกำไรให้กับคนรักโลก
เริ่มสวยแล้ว
รับหนังสือชี้ชวนบลจกรุงศรีโทร 026575757 หรือสาขาธนาคารกรุงศรีกองทุนป้องกันความเสี่ยงจากอัตราแลกเปลี่ยนตามดุลพินิจของผู้จัดการกองทุนจะมีความเสี่ยงที่อาจขาดทุนหรือได้รับกำไรหรือได้รับเงินคืนต่ำกว่าเงินลงทุนเริ่มแรกได้ควรทำความเข้าใจลักษณะสินค้าเงื่อนไขผลตอบแทนและความเสี่ยงก่อนตัดสินใจลงทุน
นางก็โหลดแอปจะไม่โหลดแอปทั้งวันได้ยังไง เป็นครั้งแรกที่ได้ฟังเพลงเพราะและช้อปปิ้งไปพร้อมกัน Cool FM Application เปิดประสบการณ์ใหม่ให้คุณฟังเพลงได้ช็อปเพลินด้วยกับ Cool Anything ช้อปปิ้งออนไลน์ที่คัดสรรทุกไลฟ์สไตล์เพื่อชาว
เราขึ้นด้านบนนะคะ ลงด้านล่าง นะคะหมด
cool และ cool ยิ่งขึ้นกับคะแนน Cool Degree ที่จะเปลี่ยนเป็นสิทธิพิเศษดีๆให้คุณ
แล้วก็ต่อด้วยกุหลาบนะคะสีครีมตัด
ดาวน์โหลดได้แล้วที่ App Store และ Play Store ยิ่งฟังมาก
โทนค่ะ
ยิ่งช็อปมาก ยิ่ง cool มาก
นะคะ
มีเพลงคอ วันนี้เพลงเสียงดังไหม
เพลงไม่ดัง แต่คนจัดเสียงดังกว่า เราก็ใส่ให้ครบทุกมุมนะคะให้ใส่ทั่วๆ ตามด้วยตัวแซมนะคะเป็นมัมไฮเดรนเยียนะคะ จะทำให้งานดอกไม้เนี่ย ผิวมากขึ้นนะคะ เราก็ใส่ทั่วเช่นกัน แล้วแซมด้านบน
ตัวนี้ก็เหลือนะ
เดี๋ยวค่ะใส่หมดค่ะ สวยยังคะ ติชมได้นะคะ
ตัวนั้นอ่ะ ไม่อีกตัวหนึ่งขึ้นมาดูดิ
ตัวไหนคะ
ทำวัดกันดูหน่อยสวยป่ะ
ตัวไหน
สวยเหมือนกันหรือเปล่าเนี่ยข้างมือหนูเนี่ย นี่สองตัว
เหมือนอันนี้จะใหญ่
นี่สองตัว นี่สองตัวครับ
อารมณ์คนจัดก็ประมาณนี้
นี่คือตัวละ800นะครับ เรซินเป็นเรซิน แต่จัดทรงกลม
ต้องหมุนไหมคะ
สนใจติดต่อได้ที่ร้านผลิตดีไซน์ เบอร์โทรน้องเปง
081 ค่ะ 9212617 นะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจ ก็แวะเข้ามาชมเข้ามาสั่งได้นะคะ พนักงานน่ารักทุกคนค่ะ พร้อมที่จะให้บริการทุกคนเลยนะคะ วันนี้คลิปนี้ก็จบแค่นี้นะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมีมาโชว์กันใหม่นะคะ ขอบคุณค่ะ